ถ้าคุณเห็นคนเดินถอยหลังเข้าไปในป่าลึกในเชียงรายแล้วเขาไม่กลับออกมาอีกเลยอะไรบางอย่างในป่านี้ไม่อนุญาตให้เดินหน้านี่คือเรื่องจริงที่ชาวบ้านทุกคนปิดเงียบเตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังจะทำให้คุณไม่กล้าหันหลังให้ความมืดอีกต่อไป ปริศนาแห่งไพรพนาที่เชียงราย ค่ำคืนนั้นที่หมู่บ้านเล็กๆในจังหวัดเชียงราย อากาศเย็นจัดจนต้องยกมือขึ้นกอดตัวเอง มันเป็นช่วงปลายฤดูฝนที่ความชื้นยังคงปกคลุมผืนป่า เสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงมเป็นจังหวะเนิบนาบ นายเคนชายวัยกลางคนกำลังนั่งจิบชาอยู่ใต้ถุนบ้าน สายตาของเขากวาดมองไปยังชายป่าที่มืดมิด และจู่ๆเขาก็เห็นบางอย่างที่ผิดปกติ เงาตะคุ่มของใครบางคนกำลังเคลื่อนไหว แต่การเคลื่อนไหวนั้นช่างแปลกประหลาด ชายผู้นั้นกำลังเดินถอยหลัง เดินอย่างช้าๆมุ่งตรงเข้าไปในดงทึบของป่า เคนรีบขยี้ตาเพื่อความแน่ใจ ไม่ผิดแน่ มันเป็นชายหนุ่มที่เขาคุ้นหน้าคุ้นตาดี ชื่อว่าบุญส่ง บุญส่งสวมเสื้อเชิ้ตสีซีดและกางเกงขายาวเก่าๆ เขาเดินถอยหลังไปเรื่อยๆ ศีรษะของเขาเงยขึ้นเล็กน้อย ราวกับกำลังมองดูอะไรบางอย่างที่อยู่สูงขึ้นไป แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น รอบกายมีเพียงความมืดมิดและหมู่แมกไม้ เคนรู้สึกหนาวสะท้านไปทั่วสรรพางกาย ไม่ใช่เพราะอากาศเย็น แต่เป็นความรู้สึกที่ไม่สบายใจอย่างรุนแรง เขาตะโกนเรียกชื่อบุญส่งเสียงดัง บุญส่ง นั่นนายจะไปไหน แต่บุญส่งไม่มีทีท่าว่าจะได้ยิน เขายังคงเดินถอยหลังอย่างไม่ลดละ เท้าของเขาย่ำลงบนพื้นดินที่เปียกชื้น ส่งเสียงสบสาบสบสาบเป็นระยะ เสียงนั้นค่อยๆเบาลง เมื่อบุญส่งเดินลึกเข้าไปในความมืดที่กลืนกินทุกสิ่ง เคนกระโดดลงจากบ้าน หัวใจของเขาเต้นรัวเหมือนกลองศึก เขาเริ่มวิ่งตามไป วิ่งไปตามทางดินลูกรังที่นำไปสู่ชายป่า แต่เมื่อเขาไปถึงขอบป่า บุญส่งก็ได้หายลับไปแล้ว หายไปอย่างสมบูรณ์ ไม่มีร่องรอยของการเดินถอยหลังที่ทิ้งไว้ให้เห็นอีก มีเพียงความเงียบงันที่น่าขนลุกเข้ามาแทนที่ เคนหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น เขายกมือขึ้นป้องปาก สูดหายใจเข้าลึกๆ กลิ่นไอดินและกลิ่นของใบไม้เปื่อยเน่ากระคลุ้ง ทำให้ประสาทสัมผัสของเขาตื่นตัว หูของเขาพยายามจับเสียงอะไรบางอย่าง แต่ได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นถี่รัว เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ออกมาจากป่าทึบ ราวกับว่าป่านั้นมีชีวิตและกำลังจ้องมองเขาอยู่ วินาทีนั้นความรู้สึกหวาดกลัวเข้าจู่โจมอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย เคนรู้ดีว่ามันไม่ถูกต้องตามธรรมชาติ การเดินถอยหลังเข้าไปในป่าตอนกลางคืน ไม่มีใครทำอย่างนั้น ยกเว้นว่า เคนไม่กล้าคิดต่อ เขายืนอยู่ตรงขอบป่า ความมืดเบื้องหน้าช่างดำมืดกว่าที่เคยเป็นมา เหมือนกับมันเปิดเผยช่องว่างบางอย่าง แล้วเขาก็ได้ยิน เสียงเล็กๆแผ่วเบา เหมือนเสียงกระซิบที่ตามลมมา มันไม่ใช่เสียงของบุญส่ง แต่มันเป็นเสียงที่ทำให้เส้นขนทุกเส้นของเคนลุกชัน มันเหมือนเสียงของการร้องเพลงที่ไม่เป็นภาษา เสียงนั้นดังมาจากส่วนลึกของป่า ลึกเกินกว่าที่มนุษย์ปกติจะเดินเข้าไปได้เร็วขนาดนี้ เคนตัดสินใจว่าเขาจะต้องกลับไปเรียกคนในหมู่บ้าน เขากลับหลังหัน แต่แล้วเขาก็หยุดชะงักอีกครั้ง เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนแตะที่ไหล่เขาเบาๆ ไม่มีใครอยู่ด้านหลัง มีเพียงความมืดและความเงียบงันเท่านั้น แต่ความรู้สึกนั้นชัดเจนจนน่าประหลาด มันไม่ใช่สัมผัสที่อบอุ่น มันคือสัมผัสที่เย็นชืดและไร้น้ำหนัก เหมือนมือที่ทำจากน้ำค้างยามเช้าที่เย็นจัด เคนไม่รอช้า เขาออกวิ่งทันที วิ่งกลับไปยังแสงไฟริบหรี่ของหมู่บ้าน ทิ้งปริศนาของการเดินถอยหลังไว้เบื้องหลัง ในเช้าวันต่อมา สืบหาและคำกระซิบจากป่า ในเช้าวันต่อมา แสงแดดอ่อนๆสาดส่องกระทบหมู่บ้าน แต่บรรยากาศไม่ได้สดใสตามแสงตะวัน ความเงียบที่หนักอึ้งปกคลุมไปทั่ว เคนเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชาวบ้านฟัง รายละเอียดเกี่ยวกับการเดินถอยหลังของบุญส่ง ไม่มีใครเชื่อในทันที พวกเขาคิดว่าเคนอาจจะตาฝาดเพราะความมืด หรือดื่มชามากเกินไปจนหลอน แต่เมื่อมีคนไปที่บ้านของบุญส่ง เขาก็ไม่อยู่ที่นั่นจริงๆ บ้านเปิดทิ้งไว้ ข้าวของยังวางอยู่ตามปกติ ดูเหมือนเขาเพิ่งลุกออกไปเมื่อไม่นาน ชาวบ้านเริ่มปรึกษาหารือกันอย่างเคร่งเครียด ผู้ใหญ่บ้านเรียกประชุมอย่างเร่งด่วน ตัดสินใจว่าต้องจัดชุดออกตามหาบุญส่งทันที ชุดค้นหาประกอบด้วยชายหนุ่ม4 คน รวมถึงเคนด้วย พวกเขาเตรียมอุปกรณ์จำเป็น มีดพระเชือกไฟฉาย และออกเดินทางไปยังชายป่าในทันที เมื่อไปถึงจุดที่เคนเห็นบุญส่งครั้งสุดท้าย พวกเขาพบรอยเท้า รอยเท้าของผู้ชายที่เดินเข้าไปในป่า แต่เมื่อพิจารณาดูอย่างละเอียด รอยเท้าเหล่านั้นมีลักษณะแปลกประหลาด ไม่ใช่รอยเท้าที่เดินไปข้างหน้าตามปกติ แต่เป็นรอยที่บ่งชี้ว่าเจ้าของเดินถอยหลังจริงๆ ส้นเท้าจมลึกลงไปในดินโคลน ในทิศทางที่สวนทางกับนิ้วเท้า ทุกคนที่เห็นรอยเท้าต่างก็เงียบกริบ ความไม่เชื่อได้เปลี่ยนเป็นความหวาดหวั่นอย่างรวดเร็ว เขาเดินแบบนี้จริงๆหรือ ชายคนหนึ่งกระซิบถาม หรือว่ามีใครอุ้มให้เขาเดินถอยหลัง อีกคนตั้งข้อสังเกต แต่รอยเท้าที่ปรากฏมีเพียงรอยเดียว มันคือรอยเท้าของบุญส่ง ชุดค้นหาเริ่มเดินตามรอยเท้าเข้าไปในป่า ป่าที่นี่ทึบมาก ต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาจนแสงแดดส่องลงมาได้น้อยนิด บรรยากาศเริ่มมืดสลัว ความชื้นและกลิ่นของมอสและตะไคร่น้ำเกาะกุมทั่วทุกอนู การเดินตามรอยเท้าต้องใช้ความพยายามอย่างมาก บางครั้งรอยเท้าก็หายไปบนโขดหิน ก่อนจะไปปรากฏขึ้นอีกครั้งในที่ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ บุญส่งเหมือนไม่ได้เดินตามทาง แต่เดินเป็นแนวตรง ทะลุผ่านพุ่มไม้หนาทึบอย่างไม่สนใจ ยิ่งเดินลึกเข้าไป เสียงของป่าก็ยิ่งเงียบลง เสียงนกร้องเสียงแมลงหวีดหวิวเริ่มจางหายไป มีเพียงเสียงฝีเท้าของพวกเขาเท่านั้นที่ดังขึ้นมา มันเป็นความเงียบที่ผิดธรรมชาติ ความเงียบที่ทำให้เคนรู้สึกว่าป่ากำลังซุ่มดูพวกเขาอยู่ หลายชั่วโมงผ่านไป พวกเขายังไม่พบตัวบุญส่ง แต่ก็พบสิ่งของบางอย่าง ใกล้กับลำธารเล็กๆที่แห้งเหือด พวกเขาเจอกับนาฬิกาข้อมือของบุญส่ง มันตกอยู่บนพื้นดิน สายนาฬิกาขาด แต่กระจกหน้าปัดไม่แตก เข็มนาฬิกาหยุดนิ่งอยู่ที่เวลา ตี 39 นาทีเป็นเวลาที่ใกล้เคียงกับที่เคนเห็นบุญส่งเดินหายเข้าไปในป่า ทุกคนต่างมองหน้ากันอย่างตื่นตระหนก ทำไมบุญส่งถึงถอดนาฬิกาทิ้ง หรือมีอะไรบางอย่างที่ดึงมันออกไปจากข้อมือของเขา เคนหยิบนาฬิกาขึ้นมา มันเย็นเฉียบในอุ้งมือของเขา ทันใดนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียง มันไม่ใช่เสียงร้อง ไม่ใช่เสียงพูด มันเป็นเสียงที่แผ่วเบาและแหบพร่า เหมือนกับเสียงที่เคนได้ยินเมื่อคืนนี้ เสียงกระซิบ มอมอหา เสียงนั้นมาจากข้างหน้าพวกเขา ลึกเข้าไปในป่าที่มืดมิดกว่าเดิม ชุดค้นหาหยุดนิ่งทันที ความกลัวเข้ามาแทนที่ความตั้งใจ เคนสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อม ชูมีดพระขึ้นตั้งรับ พวกเขาค่อยๆก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ มุ่งไปยังทิศทางของเสียงกระซิบนั้น เมื่อเดินเข้าไปอีกไม่ไกล พวกเขามาถึงที่โล่งเล็กๆแห่งหนึ่ง กลางลานนั้นมีต้นไทรยักษ์ ต้นไทรที่เก่าแก่และใหญ่โตมโหฬาร รากของมันแผ่ขยายออกไปคล้ายงูยักษ์ย้ายรัดรอบพื้นดิน บรรยากาศรอบต้นไทรนั้นเย็นเยือกเป็นพิเศษ เหมือนมีร่มเงาที่มองไม่เห็นปกคลุมอยู่ และที่โคนต้นไทรนั้นเอง พวกเขาเห็นผ้าเช็ดหน้าสีขาวของบุญส่ง มันถูกวางไว้อย่างเป็นระเบียบ พับเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆ วางอยู่บนรากไทรที่โผล่ขึ้นมา มันไม่ใช่การทำตก แต่มันคือการวางทิ้งไว้ เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปใกล้ต้นไทรมากขึ้น เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนกว่าเดิม กลไม้หันอากาศบอ มันไม่ใช่เสียงร้องขอความช่วยเหลือ แต่มันเป็นเสียงเตือน หรืออาจจะเป็นเสียงขับไล่ เคนรู้สึกว่าขนลุกไปทั่วทั้งตัว เขามองขึ้นไปยังเรือนยอดของต้นไทร กิ่งก้านสาขาที่พันกันยุ่งเหยิง ราวกับเป็นร่างแดดักจับวิญญาณ เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นที่รุนแรงขึ้น กลิ่นสาบเฉพาะตัวที่เย็นเยือก ไม่ใช่กลิ่นป่า แต่มันเหมือนกลิ่นของความว่างเปล่า บุญส่ง เคนตะโกนเรียกด้วยความหวังอันริบหรี่ เสียงของเขาสะท้อนกลับมาจากต้นไม้ แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบาที่แทรกซึมเข้ามาในโสตประสาทของพวกเขาเท่านั้น ไอสระอูไม้เอกสระอีไม้เอก คราวนี้เสียงนั้นมาจากข้างบน พวกเขาเงยหน้าขึ้นไปมองอย่างพร้อมเพรียงกัน ท่ามกลางกิ่งก้านที่สลับซับซ้อน แสงแดดที่ลอดผ่านลงมาถูกบิดเบือนจนดูมืดมัว ไม่มีใครอยู่บนต้นไม้ แต่เคนก็เห็นบางสิ่ง บางสิ่งที่ทำให้เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบ มันไม่ใช่บุญส่ง แต่เป็นรอยขีดข่วน รอยขีดข่วนที่ปรากฏอยู่บนลำต้นไทรสูงขึ้นไป เป็นรอยที่เกิดจากเล็บมือมนุษย์ รอยขีดที่ลากลงมาเป็นทางยาว ราวกับใครบางคนพยายามปีนถอยหลังขึ้นไปบนต้นไม้ และที่ด้านล่างสุดของรอยขีดนั้น ใกล้กับระดับสายตาของพวกเขา มีรอยลึกที่ดูเหมือนจะเป็นตัวอักษร มันถูกขีดอย่างเร่งรีบและทุลักทุเล แต่ทุกคนก็อ่านมันออก มันเขียนว่า ห้ามมอง ก่อนที่พวกเขาจะมีเวลาทำความเข้าใจกับคำเตือนนั้น ใบไม้แห้งใบหนึ่งก็ร่วงลงมาจากด้านบน ตกลงกระทบพื้นหญ้าที่เท้าของเคน มันไม่ใช่ใบไม้ธรรมดา มันเป็นใบที่ถูกเจาะ เจาะเป็นรูเล็กๆ3รูเรียงกัน รูที่ดูเหมือนกับ รูที่เกิดจากการมองผ่าน และความรู้สึกที่เย็นเยียบและไร้น้ำหนักเมื่อคืนนี้ ก็กลับมาอีกครั้ง แต่มันรุนแรงกว่าเดิมหลายเท่า มันไม่ใช่แค่การสัมผัส แต่เป็นความรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังอยู่ข้างหลังพวกเขา และมันกำลังจ้องมองผ่านรูเล็กๆบนใบไม้นั้น โดยที่พวกเขาไม่สามารถหันกลับไปมองได้เลย เพราะคำเตือนนั้นยังคงดังก้องอยู่ในหัวห้ามมอง เงามืดและการหันกลับ ความรู้สึกว่าถูกจ้องมองจากด้านหลังนั้นช่างหนักหน่วง มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกทางจิตใจ แต่เป็นความรู้สึกทางกายภาพที่กดทับ ราวกับอากาศรอบตัวกลายเป็นของเหลวที่หนืดเหนียว ชุดค้นหาทั้งสี่คนยืนตัวแข็งทื่ออยู่หน้าต้นไทรยักษ์ ไม่มีใครกล้าที่จะหันหลังกลับไปดูว่าอะไรอยู่ตรงนั้น คำว่า ห้ามมอง ที่ขีดไว้บนลำต้นไทรได้ตรึงพวกเขาไว้กับที่ เสียงกระซิบที่เคยแผ่วเบา ตอนนี้เริ่มดังขึ้น ไม่ใช่ดังด้วยระดับเสียง แต่ดังด้วยความถี่ที่สั่นสะเทือนในอก มอมออมอหา เสียงนั้นเหมือนกำลังล่อลวง เหมือนน้ำเสียงของมารดาที่เรียกหาบุตร แต่มันแฝงไปด้วยความเย็นชาที่ไร้ชีวิต เคนมองไปยังเพื่อนร่วมทีม ใบหน้าของแต่ละคนซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวที่ควบคุมไม่ได้ พวกเขาต่างก็รับรู้ถึงสิ่งเดียวกัน มีบางอย่างที่รออยู่ด้านหลัง และสิ่งนั้นต้องการให้พวกเขาฝ่าฝืนคำเตือน เราต้องไปจากที่นี่ เคนกระซิบเสียงแหบพร่า เขาไม่กล้าพูดเสียงดัง กลัวว่าเสียงจะไปรบกวน สิ่งนั้น เขาค่อยๆชี้ไปข้างหน้า ไปยังทิศทางที่ป่าเริ่มบางลง แต่เพื่อนคนหนึ่งของเขา จันชายหนุ่มที่เพิ่งแต่งงาน ดูเหมือนจะถูกสะกดจิต จันเริ่มถอยหลัง ถอยหลังช้าๆอย่างไม่รู้ตัว ดวงตาของเขามองตรงไปข้างหน้า แต่ร่างกายกำลังเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกับที่บุญส่งเดินไป คือเข้าหาสิ่งที่อยู่ด้านหลังพวกเขา จัน หยุดนะ เคนกระซิบอย่างร้อนรน แต่จันไม่ตอบสนอง เขายังคงถอยหลังต่อไป เท้าของเขากำลังจะก้าวข้ามเส้นที่พวกเขาเคยยืนอยู่ เส้นแบ่งระหว่างความปลอดภัยกับความมืดที่มองไม่เห็น เคนรู้ว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่าง เขาไม่มีเวลาคิดถึงคำเตือนอีกต่อไปแล้ว การปล่อยให้จันเดินถอยหลังเข้าไปในเงามืดนั้น ก็ไม่ต่างอะไรกับการปล่อยให้เขาตาย ด้วยความตั้งใจที่บ้าบิ่น เคนตัดสินใจหันกลับ เขาไม่รอช้า หมุนตัวอย่างรวดเร็วราวกับถูกไฟฟ้าช็อต เพื่อเผชิญหน้ากับสิ่งที่จ้องมองพวกเขาอยู่ วินาทีที่เคนหันกลับไป โลกทั้งใบดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ความกดดันในอากาศหายไปทันที เสียงกระซิบก็เงียบสนิท สิ่งที่เคนเห็น ไม่มีอะไรเลย ข้างหลังเขาคือทางเดินที่พวกเขาเพิ่งผ่านมา พุ่มไม้พืชพันธุ์และเงาไม้ที่ทอดยาวตามปกติ แสงแดดอ่อนๆที่เคยลอดผ่านก็กลับมาอีกครั้ง มันเป็นภาพที่ว่างเปล่า ว่างเปล่าจนน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าการได้เห็นปีศาจเสียอีก แต่จันหายไปแล้ว ในเสี้ยววินาทีที่เคนหันกลับไปเผชิญหน้ากับความว่างเปล่า จันก็ได้เดินถอยหลังข้ามเส้นไปแล้ว เขาหายไปอย่างสิ้นเชิง เหมือนไม่เคยมีใครยืนอยู่ตรงนั้นมาก่อน เคนตะลึงงันอยู่เพียงครู่เดียว ก่อนที่สติจะกลับมา จัน จัน เขาร้องเรียกเสียงดังลั่นป่า เพื่อนร่วมทีมที่เหลือต่างก็หันกลับมาอย่างตื่นตระหนก พวกเขาเห็นสิ่งที่เคนเห็น คือความว่างเปล่าที่เพิ่งกลืนกินเพื่อนของพวกเขาไป เขาไปไหนชายอีกคนชื่อสมถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เคนรีบวิ่งไปยังจุดที่จันยืนอยู่เมื่อครู่ เขากวาดตามองหาทุกตารางนิ้ว แต่ไม่มีร่องรอยใดๆไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีกิ่งไม้หัก ไม่มีรอยเท้าถอยหลังที่ทิ้งไว้เลย จันหายไปอย่างเงียบเชียบและสมบูรณ์แบบ เหมือนถูกลบออกไปจากความเป็นจริง ความตื่นตระหนกเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวที่แท้จริง นี่ไม่ใช่แค่การหลงป่า นี่คือการหายตัวไปที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ เคนเงยหน้าขึ้นมองต้นไทรยักษ์อีกครั้ง และเขาก็สังเกตเห็นบางอย่างที่เขาพลาดไปก่อนหน้านี้ บนลำต้นที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนของบุญส่ง มีรอยขีดข่วนใหม่ รอยเล็กๆที่เพิ่งเกิดขึ้น อยู่ใกล้กับรอยของบุญส่ง เป็นรอยที่ดูเหมือนถูกขีดด้วยความพยายามครั้งสุดท้าย และที่ปลายรอยขีดนั้น มีแหวนทองคำวงหนึ่ง เป็นแหวนแต่งงานของจัน มันถูกยึดไว้กับรอยขีดนั้น เหมือนกับจันพยายามจะทิ้งสัญลักษณ์บางอย่างไว้ก่อนที่จะถูกดึงไป เคนเอื้อมมือไปหยิบแหวนวงนั้น แหวนยังคงอุ่นๆจากความร้อนของร่างกายจัน เมื่อสัมผัสกับโลหะ ภาพบางอย่างก็แวบเข้ามาในความคิดของเคน มันไม่ใช่ภาพที่ชัดเจน แต่เป็นความรู้สึก ความรู้สึกของการดิ่งลง ดิ่งลงไปในความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด และความรู้สึกของการถูกพันธนาการ พันธนาการด้วยอะไรบางอย่างที่เย็นและเปียกชื้น เขาได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่คำพูด มันเป็นเพียงเสียงหัวเราะที่แผ่วเบาและเย้ยหยัน เสียงหัวเราะที่มาจากทุกทิศทาง ไม่ใช่เสียงที่น่าฟัง แต่มันเป็นเสียงที่เหมือนการบิดเบือนของความสุข ความสุขในการครอบครองบางสิ่ง ความสุขในการได้เพื่อนใหม่ เคนกำแหวนไว้แน่นในมือ เขารู้แล้วว่าบุญส่งไม่ได้หลงป่า และจันก็ไม่ได้ถูกปีศาจธรรมดาพาตัวไป สิ่งที่อยู่ในป่านี้ไม่ใช่ภูตผีทั่วไปที่ชาวบ้านรู้จัก แต่มันเป็นบางสิ่งที่เล่นกับความปรารถนาและความกลัวของมนุษย์ มันทำให้ผู้คนเดินถอยหลัง เพื่อที่จะได้เห็นสิ่งที่พวกเขาไม่ควรเห็น หรือเพื่อที่จะได้กลับไปยังที่ที่พวกเขาจากมา เคนหันไปหาเพื่อนที่เหลือ พวกเราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เขาพูดเสียงหนักแน่น พวกเขาไม่สามารถช่วยบุญส่งหรือจันได้อีกแล้ว การอยู่ต่อมีแต่จะทำให้พวกเขากลายเป็นเหยื่อรายต่อไป พวกเขาพยายามถอยหลังออกมาอย่างระมัดระวัง โดยไม่หันหลังให้ต้นไทรยักษ์ การเดินถอยหลังที่ช้าและระแวดระวัง ในขณะที่สายตาจ้องมองตรงไปยังรอยขีดข่วนบนลำต้นไทร พวกเขาเดินถอยหลังออกไปจากที่โล่ง กลับเข้าสู่ป่าที่มืดมัว จนกระทั่งพวกเขาอยู่ห่างจากต้นไทรพอสมควร เคนก็หยุดลง เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วสั่งให้ทุกคนวิ่ง พวกเขาไม่เดินถอยหลังอีกต่อไป พวกเขาหันหลังกลับแล้วออกวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งฝ่าพงไพรที่เคยคุ้นเคย แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเขาวงกตแห่งความหวาดกลัว เมื่อวิ่งออกมาถึงชายป่าอีกครั้ง แสงตะวันก็กำลังจะลับขอบฟ้า พวกเขามาถึงหมู่บ้านในสภาพที่เหนื่อยล้าและหวาดผวา เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชาวบ้านฟังด้วยน้ำตาและความสั่นสะท้าน เรื่องราวของบุญส่งที่เดินถอยหลังเข้าไป และจันทร์ที่ถูกกลืนหายไปในความว่างเปล่า ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านในเชียงรายก็ไม่กล้าเข้าใกล้ป่าในยามค่ำคืนอีกเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นไทรยักษ์ต้นนั้น และไม่มีใครเคยเห็นบุญส่งหรือจันทร์อีกเลย ทิ้งไว้เพียงปริศนาของการเดินถอยหลัง และเสียงกระซิบที่ชาวบ้านบางคนอ้างว่ายังคงได้ยิน เสียงที่ลอยมาจากป่าในคืนเดือนมืด มออังมหาสีแล้วถอยกระไม้หันอากาศบอ หลายปีผ่านไป หมู่บ้านในเชียงรายแห่งนั้นยังคงดำรงอยู่ แต่ก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เงามืดแห่งความสูญเสียได้ทอดทับลงบนจิตใจของผู้คน หลังจากการหายตัวไปของบุญส่งและจันทร์ ไม่มีใครกล้ากล่าวถึงชื่อของพวกเขาในยามค่ำคืน ป่าที่เคยเป็นแหล่งทำมาหากิน บัดนี้ได้กลายเป็นเขตหวงห้ามที่ไม่มีใครกล้าล้ำกลาย เรื่องราวของการเดินถอยหลังได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกระซิบกระซาบ มันถูกเล่าในคืนที่มีลมหนาวพัดโชย เล่าเพื่อเตือนสติบุตรหลานไม่ให้ออกไปนอกบ้านหลังพระอาทิตย์ตกดิน เคนชายผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด กลายเป็นคนเงียบขรึมและชอบเก็บตัว เขายังคงจดจำความรู้สึกเย็นเยือกที่ไหล่ของเขาได้ และความว่างเปล่าที่กลืนกินจันไปต่อหน้าต่อตา เขารู้ดีว่าความว่างเปล่าที่เขาหันไปเผชิญหน้าในวันนั้น ไม่ใช่ความว่างเปล่าที่แท้จริง แต่มันคือช่องว่างระหว่างโลกของคนเป็นกับอีกมิติหนึ่ง แหวนแต่งงานของจันยังคงถูกเก็บไว้ในหิ้งพระของเคน มันคือเครื่องเตือนใจถึงราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการฝ่าฝืนคำเตือน ห้ามมอง ทุกคืนเดือนมืด เคนจะนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน สายตาจับจ้องไปยังชายป่าที่มืดมิด เขาไม่ได้มองด้วยความกลัวเหมือนเก่า แต่เป็นความเข้าใจที่น่าเศร้า เขารู้ว่าสิ่งนั้นยังคงอยู่ รอคอยใครสักคนที่จะกระตุ้นมัน รอคอยใครสักคนที่เต็มไปด้วยความเศร้าสร้อยหรือความปรารถนาที่มืดมัว ใครสักคนที่พร้อมจะถอยหลังกลับไปหาบางสิ่งที่พวกเขาเคยสูญเสีย เสียงกระซิบนั้นไม่เคยหายไปอย่างสมบูรณ์ มันไม่ได้ดังลั่น แต่มันแฝงอยู่ในเสียงของสายลมที่พัดผ่านยอดไม้ เป็นทำนองที่เหงาหงอยและเชิญชวน มออังมอหาสิ มันกระซิบถึงการได้พบสิ่งที่หายไป กระซิบถึงการได้กลับบ้านที่ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ แต่เคนรู้ว่าการกลับไปนั้นต้องแลกมาด้วยการเดินถอยหลังออกจากความเป็นมนุษย์ และเขาเลือกที่จะเดินหน้าต่อไปอย่างโดดเดี่ยว แม้ว่าชีวิตที่เหลือของเขาจะเต็มไปด้วยร่มเงาของต้นไทรยักษ์ ที่ยืนต้นอยู่เงียบๆคอยมองดูจากขอบโลกที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง ปริศนาของการเดินถอยหลังได้จบลงแล้วสำหรับหมู่บ้านนี้ แต่เรื่องราวของการหายตัวไปอย่างลึกลับยังคงดำเนินต่อไปในความเงียบ พร้อมกับความหวาดระแวงที่ว่าใครจะเป็นคนต่อไป ที่จะหยุดมองสิ่งที่อยู่ข้างหน้า แล้วเริ่มถอยหลังเข้าไปในเงามืดนั้นอย่างไม่มีวันหวนกลับมา